เราฝันเราบอกเราว่าเท้าว่าฉันเจ้าซื้อเรียกไว้ในเด้อฉันซื้อตัวได้ฉันบอกในความฝันน่ะ
ค่ะ
เขากันแปดหกสามมันดีฉันซื้อแต่แม่ฉันเลยไปหยอดไป วันนี้ขันน้ำมนต์หลานส่งมาให้
จ้า
เขาทั้งสามทั้งสองเขาบด
อื
ทั้งสามตัวเจ้าของ
มทั้งสามตัวสองตัว
แม่นเจ้าของขันน้ำมนต์เขาได้เป็นแสนสองแสนพ่อน้อง
ปาดอืมถือว่าจังหวัดแล้วเลขขันน้ำมนต์
โอ้ยเขาเขาได้แปดหวดเก้าหวดมังหันนี่หวดที่สิบเขาสิไปอยู่นี่
ปาด
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะแม่กาย
เป็นจังไดแม่บ่ได้มายาม หลายงวดแล้ว
แม่มายามหวดมังหันก็ให้เพิ่นไปแปดอัน แปดอันแปดหกสาม
อู้สามตัว
ให้เพิ่นไปแปดหกสามกับแปดหนึ่งหนึ่งแปด เพิ่นให้เพิ่นไปวังหันหวดวังหัน
ปาด สามตัวตรงๆเลย
แม่นให้เพิ่นไปวังหันแต่ว่าซุ่มเพิ่น
เลขมาจัง
เพิ่นอยู่ทางไกลเพิ่นก็พันได้โทรมา
ค่ะ
ขันมามันสิโทรไล่กันไล่กันมาโลดดอกขันซุ่มเพิ่นสิโทรมาน่ะ เพิ่นอยู่เพิ่นล่ะกรุงเทพพัทยาพัทยาอยู่
อืม
ไสแน่ล่ะเพิ่นโทรมาเออ
เอฟ ซี ที่ตามแม่
แม่น
ได้มาจังใดแม่เลข
โอ้เรียกอันฝันละ ฝันเรียกฝันเราพ่อใหญ่มาบอกพ่อใหญ่พูดเราตายนี่จากอ่ะ
ค่ะ
เราฝันเราบอกเราว่าเท้าว่าฉันเจ้าซื้อเรียกไว้ในเด้อฉันซื้อตัวได้ฉันบอกในความฝันน่ะ
ค่ะ
เขากันแปดหกสามมันดีฉันซื้อแต่แม่ฉันเลยไปหยอดไป
อ
กับืแปดหนึ่งเด้อพะนะก็เลยไปซื้อกับหัวกับหางไว้หันละวันนี้ก็เลยไปถือตัวโตดมัน
ม
ถือตัวโตดมันแปดร้อย เลข
โอ้
วันนี้ราคาเรียกมันเหลืออยู่ห้าร้อย
<laughs>
เหลือเท่านั้นล่ะบ่กล้าซื้อหลายเนาะยามมันมีเงินให้เพิ่นเนาะยามมันทานบ่ออกเนาะบ่ได้
ค่ะ อ้าเสียดายเสียดายมาตามแม่แท้
จ้ะคือบ่มายังว่าบัดนี้มาก็มาฮอดก็มาเพราะว่าอปอมาฮอดแล้วปึ๊บบ่เมื่อนั้นอปอมาหา
งวดก่อน ค่ะ
ขันน้ำมนต์เขาก็มาพอดี
หืม
เลยขันน้ำมนต์
เลขขันน้ำมนต์ผู้ใด
อปออปอเมียแล้วเด้อปอกลับไปแล้ววันนี้ขันน้ำมนต์หลานส่งมาให้
ค่ะ จ้า
เขาทั้งสามทั้งสองเขาบด
อื
ทั้งสามตัวเจ้าของ
มทั้งสามตัวสองตัว
แม่นเจ้าของขันน้ำมนต์เขาได้เป็นแสนสองแสนพ่อน้อง
ปาดขันน้ำ
วันนี้มันสิส่งมาให้วันที่หนึ่งเด้อ วันที่หนึ่งตอนเช้าประมาณสิมันสองสามโมงเช้า
อืมก่อนก่อนก่อนออกมือหนึ่ง
ก่อนเรียกออกมือหนึ่งเขาจะส่งมาจังสี่
อืมวันที่หนึ่งตอนเช้า
มือนั้นเขาก็ส่งมาเมื่อ วันที่ เท่าไหร่เนาะมันส่งมาวังเรียกออกมือหนึ่งล่ะมันส่งมา
เขาส่งเพิ่นส่งมาวันที่สิบห้าเพราะว่ามันออกวันที่สิบหก
แม่น แม่น วันนี้เขาส่งมาวันที่หนึ่งเรียกจะออกวันที่สองมันบ่
จ้า เป็นเลขขันน้ำมนต์ติแม่
แม่นเรียกขันน้ำมนต์
ส่งมาแต่ใสนี่
เขามาจากนครสวรรค์
อืมถือว่าจังหวัดแล้วเลขขันน้ำมนต์
โอ้ยเขาเขาได้แปดหวดเก้าหวดมังหันนี่หวดที่สิบเขาสิไปอยู่นี่
ปา
นี่ละหวดที่สิบเขาสิส่งมาให้วันที่หนึ่ง
ด โอ้
รอวันที่หนึ่งอีกเอฟซีก็ได้รอเอา
ถือมาถือมาเก้างวดแล้ว
แม่นเพิ่นถือมาเก้าหวดแล้ว
อืม จั่งใดกะ
วันนี้เฮาก็เอาความฝันแม่กายไปก่อนเนาะ
จังคอย มาใหม่
จังใดก็ให้ได้นำในเด้องวดนี้เนาะของขวัญปีใหม่
จ้า มา เขาเก้าหวดแล้ว นี่แหละหวดที่สิบเจ้าของเขาเพิ่นเฮ็ดเขาก็เจ้าเฮ็ดเอา
ค่ะ ก็ต้องรอวันที่หนึ่งนะแม่เนาะ
เจ้าเฮ็ด แม่นวันที่หนึ่งมันสักสามโมงเช้าจังเขาสิส่งมาให้
จ้า เอาก็สิได้แลนมา
จังคอยมาใหม่
จังแลอันนี้เลขคือเลขขันน้ำมนต์
อันนี้ก็ นี่เรียกขันน้ำมนต์ว่าที่นี่
บานนี้ มื้อนี้สิถามความฝันแม่บานนี้
เรียกความฝันแม่แม่ฝันว่าผีมากำข้อ ผีมากำข้อยุ่งจ้ะ
ค่ะ
กำมึงอย่างไรมึงผีตัวนั่น เลยไปทองน้ำมูตามตัวให้มันปล่อย ใส่ผ้าสลุงผู้ชาย ก็เลยตีใส่หัวหาหัวหกหัวศูนย์คนศูนย์คนตายกับศูนย์
ค่ะ
ก็เลยตีใส่เก่า โอนศูนย์ศูนย์หาเก้า
ได้เลยตีเอาศูนย์ห้าเก้า
เออศูนย์หาเก้าหวดนี่ตีได้เท่านี้
อืมอันนี้คือเป็นความฝันเนาะ
แน่นอันนี้เป็นความฝันหวดว่าหันกับฝันนั่นแหละ
ฝัน ค่ะมันเป็นเข้ากันกับน้ำมนต์
หวดว่าหัน มันนั่นเขามากับขันน้ำมนต์เขาตรงกันพอดีแต่ว่ารอเบิ่งเรียกขันน้ำมนต์เขามันจะมาเข้ากันอีกบ่
จ้ะ
ค่ะ
นั่นนะ
อันนี้เอาความฝันแม่ไปก่อนเพราะว่างวดก่อนแม่ก็ฝันได้งวดก่อนฝันได้เป็นโตเลยบอกเฮ้ยเฮ้ยแต่แต่
แมน แมน หวดก่อนนี่ฝันได้เป็นโต
ก็มาบอกสิ
แปดหกสามฝันได้ตรงตรง
โอ้ พญายที่เราเสียไปแล้วเรามาบอก
ฝันว่าพญายที่เราเสีย เราได้เจ็ดสิบสามปี
ค่ะ
เราตาย ก็เลยตีเลยเอาเจ็ดออกก็เลยเอาเอาสามนี่มาใช้ตัวตัวท้าย
ค่ะ
ก็เลยตีใช้แล้วมาบอกแปดหกสามแล้วบอกสองตัวแปดหกสามหกสามมา
อืม ค่ะ
โอนหกอันแปดหก วันนี้แม่เลยเอาเลขสามมาใส่ ใส่ท้าย
ค่ะ
นั่นแหละก็เลยได้
อืม ก็เลยได้ทั้งสามตัว
แม่นก็เลยได้ทั้งสามตัว
วันนี้ความฝันของแม่งวันนี้แม่ฝันตองหวัดเลยแม่นบ่ค่ะ
ฝันตัวหัวเรียกออกแล้วก็มานอนฝันว่าผีกำข้อ
อืมฝันเที่ยเดียวบ่ทันฝันอีก
ฝันเที่ยวเดียวบ่ว่าท่านได้ฝันอีก
อืมติความฝันแม่แม่ตีออกมาเป็นตัวใดก็จ้ะ
ตีออกมาเป็นอย่างเจ้าพุ่นตีเรื่องความฝันตีอัน ศูนย์หาเก้า
ศูนย์ห้าเก้า
แม่น
แล้วเขาก็มาตัดเอาศูนย์ห้าห้าศูนย์เก้าห้าห้าเก้า
มันตัดเอา แม่น
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนาะมาตัดสองตัวเอา
ตัดออกเอา จ้ะตัดเอา
อืม
มันซื้อจังสั้น
จ้า
ว่ามาหันกระตัดไว้ปัดยามมือเช้ามากก็เจ้าเงินค่าเรียกว่าให้บ่งจักที่ว่าเจ้าของถือเลขต้น
ป้า
เออบ่รู้
<laughs> จนเพิ่นเอาเงินมาให้
เออพอเราเงินมาเอาเงินอีหยังว่าสัตว์เรียกน้ำข่อยเรียกเท่าห้าพะนะเขาว่า
โอ้
เขาจักแล้ว
ถือเลขจนลืมข้าวตอนนี้
ลืมข้าวบ่จักแล้วว่ามันถือเจ้าเดียวไปไปเบิ่งบินก็เจ้าบินมาให้ไปไปจ้างว่าซื้อของ มื่ออื่นมันก็จะเอาเรื่องเรียกเอิ้นเงินค่าเรียกพะนะเอา เงินค่าเรียกอีหยังอีกพะนะแม่ว่า
ก็ดีแท้แม่
บ่ฮู้ว่าถือเรียกน้ำกระเจ้าซ้ำมืดตึบนั่นื
อ ม
ถือก็บ่เหลียดอกก็เจ้าจ่ายค่าเรียกก็เจ้าเบิด เส้นแต่ละหวดน่ะหวดละสี่ร้อยห้าร้อยไปเลยเส้นเรียกก็เจ้า ย่ำบ่ถือบัดนี้
แต่ก็ดีอยู่ดอกมันก็ยังได้อยู่เนาะแม่เนาะอันนี้เป็นฝันตองวัดแม่เนาะ
แม่นยังได้ค่าเรียกก็เจ้าอยู่ เออซื้อฟันเก้าหวดสักคน
แม่ ถ้าฝันตอนว่าสิแม่นบ่ครับแต่เก่า
แต่เก้ามันก็แม่นอยู่ดิ
ครับ
ฝันมันฝันแบบนี้ แม่นอยู่ เมื่อก้อนนี่ก็ฝันนี่
แบบนี้ตอนงวดเลยบ่ครับ
มีแต่ฝันแม่นบ่แม่
แม่นมาหันกับฝันเลย
ส่วนมากฝันกับเลขขันน้ำมนต์นั่นล่ะ
แม่น แม่นก็เรียกกันน้ำมนต์กับของหลานเพิ่นฝากมาให้เขาสิโอนเขาโทรศัพท์มาให้
ถ้า ถ้าตัดสองตัวแล้วแม่มักตัวใดครับ
คันตัดสองตัวก็ เพิ่นทั้งอันศูนย์หาเก้านั่น มักทั้งหาเก้าเก้าหาแม่ก็ซื้อไว้
มักในสามตัวนี่มักมัดมันบ่ครับ
แม่นมักเบิดซื้อไว้เบิดแล้วซุ่มนี่เมื่อวานถามหาอยู่ลอตเตอรี่นั่นก็เจ้าบ่มีจักใบ
อืม
เนี่ยถามเราได้ลอตเตอรี่เมื่อวานนี่
ไปแล้วหมดแล้ว
บ่ได้ ลอตเตอรี่เขาสามแผงเมื่อวานเขามาเอาอยู่นี่บ่ได้บ่มีจักใบ ตัวนี้เรียกศูนย์หาเก้าบ่มีจักใบ
อืม
แม่
ฮะ
ห้าเก้านี่เก้านี่สามารถอันอาอันอวยหัวลงเป็นห้าหกได้ป่ะแม่สำหรับแม่
ก็เรียกเจ้าผู้สิมักได้ว่าคุณแม่แม่ซื้อตรงรถแล้วว่าซื้อกลับหน้ากลับหลังจักเทียว่าพื้นซื้อเลขนี่
อืมให้เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี พิจารณาเอาโลดเนาะ
แม่นคนคิดแต่ละหน้าขันมักกับพานบ่มักก็แล้วไปเนาะแม่นบ่ล่ะ
แต่แต่ว่า สำหรับแม่ก็คือศูนย์ห้าเก้าผู้ใดว่า
จ้า ขันอยากได้นั่นก็เรียกขันน้ำมนต์รอเด้อวันที่หนึ่งค่ะมาใหม่ประมาณสามโมงเช้า
มักจัดคัดผ่านคือเก่าล่ะติ
จ้าแม่นค่ะ ขันน้ำมนต์เขามาแปดหอดเก้าหอดแล้วค่ะ
นิ่งๆไว้ก่อนเลยแม่ครับ
ขันน้ำมนต์เขามาจากงวดแล้วก็แม่
เก้าหอดแล้ว
งวดวันที่สองนี่สิเป็นงวดที่สิบ
แม่น
ให้ เอฟ ซี พิมพ์รอผู้ใดสิรอขันน้ำมนต์เนาะ
พิมพ์รอ อยากได้ก็คุยมรอ
เอานิ่งๆแม่
อันนี้ความฝันแม่กาย
จ้าอันนี้เรียกความฝันก่อน
อันนี้เป็นความฝัน
ฝันกับแม่นขันน้ำมนต์กับแม่น
รอบปอมาหอดโอ้ยแม่บ่โทรหาผมโทรจังไรเงินโทรศัพท์ก็มีพ่อบาทกันดอก ก็เลยบ่ได้โทรหาเล่าคันโทรหาแล้วเราสิใจเรื่องเทิงนั่นน้ำอยู่
ค่ะ
บ่ได้โทรหาเพิ่นจ้ะเงินโทรศัพท์บ่มีเงิน
อ่ะ
ขันน้ำมนต์มาแล้วก็เลยบ่ได้โทรหาเล่าจำมื้อนั้น
จะได้เนาะแม่แต่ว่าก็ได้ความฝันแม่อยู่เนาะ
แม่น ได้ความฝันฝันต่อหวดนะฝันเรียกออกแล้วก็มาฝันว่าเขากำข้อทีกำข้อน่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นความฝันของแม่กาย
จ้า
ฝันแปลออกมาได้เลขสามตัวก็คือศูนย์ห้าเก้ากับเอฟ
จ้า
ซี กับตัดน้ำคือศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ห้าเก้าเก้าห้าก็มีแค่นี้เลขบหลายตัว
แม่นมีเท่านั้น อย่าคันมักกะ ติดตามมาบ่มักกะพัน
ผ่านเป็นแนวทางนะแม่เนาะ
จ้าเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ
ความฝัน แต่สำหรับขันน้ำมนต์นี่เพิ่นก็ได้โชคมากเก้างวดแล้ว
ขันน้ำมนต์เพิ่นก็ได้โชคมาเก่าหวดแล้วเพราะว่ากับหวดวันที่หวดที่สิบกว่าวันที่สองโอวันที่หนึ่ง
เพิ่นสิส่งมาให้
แม่นน้องเราหลานสาวสิส่งมาให้
เอฟ ซี พิมพ์รอไว้เนาะสำหรับเลขขันน้ำมนต์
จ้าพิมพ์รอไว้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวแอดก็สิ
ได้แน่นอน
มาตามให้เด้อ
เขาอีกแน่นอน
เอฟซี
ขันน้ำมนต์เขาแน่นอนค่ะมาตรงกันอีกกับตัวนี้ ฟันโลดปะเนี่ย